สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตรเรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ท่านผู้ชมอยากทราบเกี่ยวกับลัทธินิกายแปลกๆในทิเบตนั่นก็คือพระพุทธรูปปางเสพสังวาสนะฮะเตือนก่อนว่าคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาที่โลกไม่สวยนิดนึงนะฮะแต่เป็นเพียงแค่การนำเสนอแบบสารคดีเพื่อการศึกษา Education Purpose เท่านั้นนะครับซึ่งพระพุทธรูปปางกอดพระชายาเนี่ยถูกวิจารณ์หนักมากใน Facebook Twitter อยู่ช่วงหนึ่งนะฮะก็เกิดจากความไม่เข้าใจหรือว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเนื่องจากว่าพุทธศาสนิกชนไม่ค่อยจะรู้เรื่องศาสนาพุทธในต่างประเทศเท่าใดนักที่มีข้อวัดปฏิบัติต่างจากบ้านเราครับโดยพระพุทธรูปประหลาดนับเป็นพระอธิพุทธหรือว่าพระพุทธเจ้าองค์ปฐมในนิกายตันตระหรือวัชรยานในทิเบตที่มีปางชื่อว่ายับยุมครับก็เป็นพุทธศิลป์แบบปริศนาธรรมพบได้ทั่วไปในประเทศอินเดียภูฏาน เนปาล และก็ทิเบตมีลักษณะเป็นพระพุทธรูปหรือว่าพระโพธิสัตว์กอดกับพระชายาบนตักปางนี้มีความหมายว่าพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าเป็นสัญลักษณ์ของความกรุณาส่วนชายาแปลว่าปัญญาเขาอุปมาว่ากรุณาคือแขนขาส่วนปัญญาเสมือนดวงตาหากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปแล้วก็ยากจะตรัสรู้ได้ยับยุมเป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับอนุตตรโยคะตันตะบ้างก็ว่าเป็นสนธยาภาษาผู้ชายคือความกรุณาและอุปายะเกาสัญญะส่วนชายาหรือว่านางศักติเป็นปรัชญาก็ชัดเจนว่าได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาฮินดูยุคที่มีความเชื่อของปรัชญาสังขยะกับศักตินิกายที่มีคอนเซปต์ว่าเทพเจ้าทุกองค์ต้องอยู่กันเป็นคู่จำเป็นจะต้องมีพระชายาอยู่ด้วยโดยยกตัวอย่างเช่นพระศิวะก็ต้องมีพระอุมาเป็นนางศักติหรือว่าพระชายาส่วนพระพรหมจากเดิมไม่มีชายาก็มีการเพิ่มพระแม่สรัสวตีเป็นชายาด้วยส่วนพระนารายณ์หรือพระวิษณุก็มีชายาเป็นพระแม่ลักษมีครับถ้าไม่มีพ่อกับแม่เนี่ยก็เกิดขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหมครับพระสมันตภัทรกับพระชายาจึงหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ครับปรัชญาสังขยะก่อตั้งขึ้นโดยกบิลมุนีที่กำเนิดมาก่อนพระพุทธเจ้าคำว่าสังขยะเนี่ยแปลว่าจำนวนหรือการนับสิ่งที่มีความเหนียวยึดกันเรียกว่าสังขยาหรือว่าสังขยะเป็นที่มาของชื่อขนมนี้นี่เองครับโดยปรัชญาสังขยะของท่านกบิลเชื่อว่าทุกอย่างต้องอยู่เป็นคู่มีร้อนก็ต้องมีหนาวมีเปียกก็ต้องมีแห้งมีสว่างก็ต้องมีมืดมีผู้หญิงก็ต้องมีผู้ชายซึ่งมูลฐานของสรรพสิ่งก่อกำเนิดด้วยปุรุษะความหยุดนิ่งไม่ไหวติงกับประกิติหรือว่าสักติแปลว่าพลังงานซึ่งเป็นพลังของสตรีเพศแนวคิดแบบทวิภาวะหรือพลังคู่จึงพบได้ในรูปวาดอัตนารีสวนเป็นร่างฟิวชั่นของพระศิวะกับพระแม่อุมาพระศิวะก็คือปุรุษะพลังเพศชายส่วนปรากิติก็คือศักติหรือพลังเพศแม่ทั้งสองพระองค์เป็นหนึ่งเดียวกันและเป็นพ่อแม่ของจักรวาลด้วยครับแนวคิดของตันตระและสังขยะทำให้ทิเบตได้รับอิทธิพลนี้ไปด้วยด้วยการเพิ่มพระโพธิสัตว์ผู้หญิงลงไปเช่นพระแม่ตาราได้ชื่อว่ามารดาของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ในโลกธาตุรวมไปถึงแนวคิดที่ว่าพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ต้องมีชายาเช่นพระอวโลกิเตศวรมีชายาเป็นพระนางตาราเนื่องจากพระอวโลกิเตศวรเดิมทีแล้วก็เป็นบุรุษเพศมาก่อนเข้าจีนด้วยครับส่วนพระมัญชูศรีโพธิสัตว์แห่งปัญญามีศักติเป็นพระแม่สรัสวตีเทวีแห่งปัญญาของฮินดูก็กลายมาเป็นพระชายาแทนครับแม้แต่พระธยานิพุทธะทั้ง5ก็ไม่เว้นเมื่อนิกายศักติหรือตันตระเข้ามาก็ถูกใส่พระชายาเข้ามาด้วยโดยมีดังนี้ครับได้แก่พระไวโรจนะ มีพระธรรมธาตุวิสวารีหรือว่าพระนางตาราขาวเป็นชายา พระอักโสภยพุทธะมีนางโลจนาเป็นชายา พระรัตนสัมภวพุทธะมีชายาชื่อว่านางมามกี พระอมิตภพุทธะมีพระชายาชื่อว่าพระนางปันราวิสินี พระอโมฆสิทธิพุทธะมีพระชายาชื่อว่าพระนางวิศวปานีครับ ส่วนพระพุทธเจ้าองค์ปฐมของทิเบตในนิกายหมวกแดงบอกว่าเป็นพระสมันตภัทพุทธะมีวรกายสีน้ำเงินปางนั่งสมาธิประทับคู่กับพระชายาเรียกว่าพระสมันตภัทรีนี่แหละครับที่มาของพระพุทธรูปปางยับยุมนะฮะเป็นระดับองค์ปฐมของนิกายตันตระเลยทีเดียว แต่บางนิกายบอกว่าพระอาทิพุทธะก็คือพระวัชรธรถ้าคติมหายานของจีนและญี่ปุ่นบอกว่าเป็นพระไวโรจนะแทนครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปดูในคลิปที่เคยทำไว้ได้เลยนะครับ โดยพระชายาที่นั่งคร่อมอยู่เนี่ยเรียกว่าพุทธศักติเป็นเสมือนบุคลาธิฐานที่ช่วยให้สรรพสัตว์หลุดพ้นจากสังสารวัฏกายสีน้ำเงินของพระสมันตภัทรสื่อถึงโลกุตตรธรรมปัญญาเหนือโลกเป็นราชาของพระพุทธเจ้าทั้งปวงเป็นต้นธาตุต้นน้ำผู้ก่อกำเนิดสรรพสิ่งครับการที่ท่านเปลือยกายก็เพราะว่าเป็นธรรมชาติอันจริงแท้ไม่ปรุงแต่งมีฉับพลันรังสีด้านหลังเป็นสีรุ้งในภาษาทิเบตเรียกพระองค์ว่าคุณทุสังโปชื่อสมันตภัทรในสันสกฤตแปลว่าดีรุ่งเรืองหรือว่ามงคลทุกประการครับพระสมันตภัทรคือองค์ธรรมกายของพระพุทธเจ้าธรรมชาติสมบูรณ์อันบริสุทธิ์ครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมีแนวคิดนี้ออกมาได้ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าในนิกายมหายานเนี่ยมีนิกายที่สำคัญก็คือมัธยามิกะเชื่อว่าสุญญตาความว่างเป็นสภาวะอันสูงสุดเป็นนิรันดร์ส่วนนิกายโยคาจารย์กลับเชื่อว่าจิตเป็นสิ่งเที่ยงแท้คล้ายกับศาสนาฮินดูครับโดยสิ่งนั้นเรียกว่าอารยวิญญาณหรือว่าญาณที่8เป็นเสมือนภาชนะบรรจุความทรงจำทั้งบาปบุญคุณโทษที่ได้กระทำมาในทุกชาติโดยท่านนาคารชุนเป็นผู้ประกาศหลักสุญญตาในช่วงพ.ศ. 600-700 และได้รับการต่อต้านเป็นจำนวนมากเนื่องจากกระแสสังคมเขาเชื่อในเรื่องจิตคือสิ่งเที่ยงแท้ครับแต่ว่าเรื่องความว่างสุญญตาเนี่ยกลับเป็นที่ถูกใจในกลุ่มหัวก้าวหน้าเช่นกันสุดท้ายแล้วท่านนาคารชุนเนี่ยทนรับกระแสสังคมไม่ไหวจนต้องมายอมรับแนวคิดจิตเนี่ยเป็นสิ่งเที่ยงแท้ครับพอมาในช่วงพ.ศ. 1100 ก็ได้เกิดนิกายตันตระขึ้นแล้วก็ยังมาเจอแนวคิดของฮินดูที่บอกว่าถ้าขาดศักติหรือเพศแม่ไปจะไม่มีการเกิดขึ้นหากไร้ซึ่งศักติแล้วบุรุษก็จะนิ่งไม่ไหวติงเหมือนกับซากศพแถมยังมีคัมภีร์ปุราณะแต่งว่าแม่ทุรคากาลีได้ออกโรงมาปราบอสูรแทนหน้าที่ของพระศิวะพระนารายณ์และก็ดุร้ายขนาดที่ว่าแม้แต่พระศิวะก็ยังต้องยำเกรงครับทำให้ศาสนาพุทธนิกายมหายานเนี่ยไม่สามารถทนกระแสของนิกายศักติได้ปราชญ์ของพุทธมหายานจึงเอาแนวคิดของนิกายศักติและตันตระมาผสมเข้าไปด้วยก่อกำเนิดขึ้นเป็นพุทธแบบตันตรยานครับก็เอาเทวีของฮินดูมาเป็นชายาของพระโพธิสัตว์ซะเลยรวมไปถึงนางทากินีที่เคยเป็นบริวารของพระแม่กาลีก็มากลายเป็นพระโพธิสัตว์หญิงภาคดุร้ายไปด้วยครับพระสมันตภัทรที่เป็นฝั่งบุรุษเป็นตัวแทนของวัชรธาตุมณฑลหรือว่าโลกุตตรธรรมจากพระทยานิพุทธะทั้ง5ส่วนพระชายาหรือว่าศักติพุทธะเป็นตัวแทนของคันพระธาตุมณฑลอันประกอบด้วยอัสตมหาโพธิสัตว์เป็นพระโพธิสัตว์ทั้ง8อันได้แก่พระอวโลกิเตศวร พระวัชรปาณี พระศรีอริยเมตไตร พระสมันตภัทรโพธิสัตว์ พระมัญชูศรี พระอากาศคัน พระกสิทธิคัน และพระวิสกัมพิน ซึ่งอยู่รอบพระไวโรจนาพุทธะ โดยมณฑลนี้เป็นสัญลักษณ์ของโลกียภพ การเสพสังวาสจึงเหมือนการบรรจบกันของโลกุตตรภพกับโลกียภพ ซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยไม่ได้ฮิตมากในอุษาคเนย์ครับ อย่างในเขมรเนี่ยก็เป็นลัทธิโลกนาถ มีพระอวโลกิเตศวรใหญ่สุด และรูปปั้นเหวัชระ พระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์แบบเบสิกที่ไม่ได้มีพระชายาครับ สรุปว่าเรื่องยับยุมเนี่ยเป็นเรื่องของลัทธินิกายที่แตกออกมาเป็นเหมือนปริศนาธรรมที่มีสาระที่ซ่อนอยู่ และเป็นกุศโลบายของประเทศที่เข้าไป เดิมแล้วทิเบตเนี่ยก็มีผีท้องถิ่นอยู่มาก ถ้าไม่มีกุศโลบายที่แยบยลแล้วก็คงไม่โตในทิเบตจนทุกวันนี้ครับ เรื่องราวของพระพุทธรูปปางยับยุมเป็นองค์ปฐมของนิกายตันตระก็ขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ และท่านผู้ชมอยากฟังเรื่องราวไหนเพิ่มก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ